โอ้ ยากแท้เนาะ อ่ะ คำแรกก่อนพี่น้อง โอ้ย ผมคือสั่นแฮงแท้เนาะ มึงพี่น้อง โอ้ย น้ำจิ้มแม่บ้านเพิ่นจัดให้แหม ฮ้อนบ่เนาะนี่ มึงพี่น้อง มา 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 ฮ้อนเด้อเนาะ <laughs> พี่น้องมา ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้บรรยากาศกำลังมารื้อสวนพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิทำพืชสวนครัวนะพี่น้อง สิ นี่ข้างหลังครับ รื้อสวนรื้อไม้ออกนะครับ รื้อกอไผ่ ก็เลยจัดเมนูพิเศษพี่น้อง อันนี้เป็นปลานวลจันทร์นะพี่น้อง เพิ่นไปหาปลา พี่สาวนะครับ เพิ่นไปใส่วางตาข่ายในแม่น้ำมูลพี่น้อง ได้ปลานวลจันทร์มา ผมก็บ่เคยเห็นดอกปลานวลจันทร์ เพิ่นว่าปลานวลจันทร์กับปลานวลจันทร์กับเพิ่นนะครับ มื้อนี้เอามาจัดทีเด็ดพี่น้อง เอามาลวกจิ้มครับ ลวกจิ้มครับ นี่เลยพี่น้อง <laughs> น้ำจิ้มก็สิเป็นน้ำจิ้มน้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามเปียก แม่บ้านเพิ่นจัดให้แบบ โอ้ย ชิมเบิ่งล่ะพี่น้อง แซ่บ เอามาลวกจิ้ม มาพี่น้องมา ครับ แต่ก่อนนี่แซ่บกะ <laughs> คือเก่าเด้อพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวเด้อ อันนี้เป็นลวกจิ้ม มันกะสิคาวอยู่ดอก บ่ได้กินสดเด้อพี่น้องเด้อ สิลวกจิ้ม แต่บ่เนี่ยอาจสิมีสักชิ้นหนึ่ง <laughs> กะบ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ขออนุญาตครับผม อุ้ย เดี๋ยวซิมน้ำซุปก่อนพี่น้อง โอ้ย เบิ่งน้ำซุป ตะไคร้ ฮากผักชี นี่ เอาถ้วยมานี่อยู่พี่น้อง โอ้ ขนาดกินผู้เดียว <laughs> ใส่ช้อนกลาง มา บ่พูดพร่ำทำเพลง ผักกะหลายอย่างพี่น้อง จัดเต็ม โอ้ย มาแบบสั่นๆเลย โอ้ย สั่นอีหลี เอาชิ้นนี้ก่อนสั่น โอ้ย ยากแท้เนาะ อ่ะ จุ่มลงไปจักสองชิ้นก่อน คือจังหั่นนี่ดีอยู่นะ เอา โอ้ พี่น้อง เบิ่งเนื้อ เขาพี่เพิ่นว่าเป็นปลานวลจันทร์นะพี่น้อง แต่เขาว่าถ้าลวกจิ้มนี่ อย่าให้มันสุกปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มา คำแรกก่อนพี่น้อง โอ้ย ผมคือสั่นแฮงแท้เนาะ มึงพี่น้อง โอ้ย น้ำจิ้มแม่บ้านเพิ่นจัดให้แหม ฮ้อนบ่เนาะนี่ มึงพี่น้อง มา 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 ฮ้อนเด้อเนาะ <laughs> พี่น้องมา เนื้อยังหวาน โอ้ สุดยอดเลย จับหัวลงจังหน่อยพี่น้อง โอ้ สั่น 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 สั่นอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ วาบลงไปเลย โอ้ย ว่าหั่นขาดเลยเด้อพี่น้อง เอามือดึงนำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ ไปลวกจิ้มอยู่แล้วล่ะ เอ้า อ่ะ ชิ้นที่มันน่าสิได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ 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 โอ้ ได้ละ บ่เป็นหยัง พี่น้อง นี่ มันเดี๋ยวใส่นี่ก่อน โอ้ พี่น้องมึง เกือบคาราเมล จะกินแบบนี้บ่อยๆ เด้อพี่น้อง แต่อรรถรสนะ โอ้ สุดยอด เบิ่งพี่น้อง เนื้อนะที่กำลังหวานเลยครับ แต่บ่แม่นว่าบ่สุกเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย บ่แม่นบ่สุกเด้อ มาครับ มา โอ้ เด็ด เอา อันนี้ลงก่อน ว่าหั่นขาดแล้วนะ มาพี่น้อง เอาแบบลวกจิ้มก่อน เนี่ย อันนี้เพิ่งลงเลยพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง เอาอีกคำนี่ แบบลวกจิ้ม โอ้ มาครับ โอ้ น้ำจิ้มมาอย่างแซ่บ น้ำจิ้มพี่น้อง เอาใส่น้ำซุปน้ำมัน โอ้ ฮ้อนแซ่บเลยพี่น้อง เอา ลองใส่ผักบุ้งลงไปแบบกินผักลวกนะพี่น้อง บอกเลยพี่น้อง เป็นคลิปที่ผมกินแล้วแซ่บเลยล่ะครับ แซ่บจริงๆ แซ่บแบบ <laughs> โอ้ ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง โอ้ย อาจจะมีเลอะปากเลอะคางเลยพี่น้องเด้อ ถ้าบ่กิน กินแบบอื่นก็ได้ แต่แบบนี้มันได้รสชาติแบบเต็มๆ นะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับ เอา เอาน้ำจิ้มมาคลุกเข้าครับ น้ำซด แซ่บเลยพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวสิกินแบบที่เพิ่นกินกับผักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไฟบ่แฮง ตากล้องกำลังสิใส่ฟืนพี่น้อง ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มึงหลาย เพิ่นทำงานหลายอาชีพพี่น้อง เพิ่นรับจ้าง บ่แม่นหลายอาชีพ หลายตำแหน่ง เป็นตากล้อง เป็นแม่บ้าน เป็นอิหยังนะ กุ๊ก โอ้ มา นี่พี่น้อง เอาแบบที่เขากินคือสุกี้บ่ เขาเอิ้นสุกี้บ่พี่น้อง นี่ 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 เอามาคลุกกับนี่ นี่ นี่ โอ้ย นี่ เอา เบิ่งซดจังซี่กันพี่น้อง ฟีลสิแบบ พี่น้องไปกินชาบูปะ หรือไปกินแบบจิ้มจุ่มฮ้อนๆ พี่น้องนี่ ฟีลแบบเดียวกันเลย ถ้าแบบฮ้อนๆ จังซี่เนี่ย ความฮ้อนในปากเนี่ย โอ้โห มันได้รสชาติของอาหารแบบสุดยอดเลยพี่น้อง อ๋อ โอ้ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีปลานวลจันทร์เนาะ ผมว่าเป็นปลาเนื้ออ่อน น่าสิแซ่บเลยพี่น้อง แบบใดก็ได้เนาะ แต่มื้อนี้ผมใส่เป็นปลานวลจันทร์เนี่ย แซ่บเลยครับ โอ้ เอา อันนี้ลวกจิ้มอีหลีพี่น้อง เนี่ย เอาเนื้อแบบหวานๆ นะพี่น้องเนาะ ถ้าเลอะปากเลอะคางอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คันคำโอะโอะจั่งซี้เนี่ย มาพี่น้อง โอะโอะคือเก่า สวรรค์โปรด เอาแต่น้ำซุปก่อนพี่น้อง โอ้ ฮ้อน <laughs> ปลา โอ้ เด็ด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  เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจัดยาวๆ เลยพี่น้อง รู้สึกว่าจากที่มือสั่นๆ มาแบบสั่นๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้ คือสิแบบพอได้ลงหลายคำล่ะ รู้สึกว่าสิดีขึ้นครับ เอ้า จัดแบบที่นี่เลยพี่น้อง เอาแบบนี้เลย ที่เราเคยไปกินจิ้มจุ่มกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ จิ้มจุ่มลวกจิ้มเนี่ย ใส่โหระพาลงไปเนี่ย โอ้ย จอดเอ้ย คุณยอดมากเลยล่ะ เอ้ย พี่น้อง บ่แม่นอวยเด้อพี่น้อง ที่ อื้อหือ นี่มัน <laughs> อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้ แซ่บอีหลีครับ อันนี้กินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ เลยเอาส่วนนี้มาลงหม้อ โอ้ย อยากซดน้ำร้อนๆ นะพี่น้อง มา ลุยต่อ โอ้ย พี่น้อง เป็นคลิปที่ผมว่ามันได้ความรู้สึก มันได้ฟีล มันได้แบบแซ่บแหมพี่น้อง ทุกคลิปที่ผมเฮ็ดมาก็แซ่บ แต่แบบนี้หมายถึงว่ามันในความรู้สึกมันได้แบบฮ้อนๆ มันนั่งกิน เข้าทางเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาจัดในมุมที่ ครับเนี่ย เพียงบ้านนะครับ อันนั้นลูกชายกำลังมาพี่น้อง เพิ่นไปสอบ กำลังเข้าสิเข้า ม.1 นะครับ เอามุมในสวนแม่บ้านที่มารื้อ แล้วก็ที่เฮ็ดเป็นแปลงผักสวนครัวพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ กับมุมของเป็นลวกจิ้มนี่ครับ อันนี้เป็นทุ่งนาผมเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอาอาหารเป็นลวกจิ้ม เอาฟีลที่มันฮ้อนๆ มาฝากนำเสนอพี่น้องนะครับ เพื่อพี่น้องเห็นแล้วสิได้ชอบในมุม แล้วก็เพื่อกินข้าวบ่แซ่บ เจอแบบนี้แล้วสิได้หิวข้าวนะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ บ่ทันได้กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ หรือบ่ทันได้กดติดตามให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ผมสินำเสนอมุมอาหารที่คอมเมนต์เข้ามาครับ เอาแบบนี้ต่อ หรือแบบจั่งใดที่วิธีทำ สินำเสนอเรื่อยๆ คลิปนี้จากพี่น้องไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ